กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำดาบ Uzui กันนะครับ พาท่านผู้ชมทำดาบ Uzui กัน ก็ NPC Uzui อยู่เกาะแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ ใช้เงิน100 ล้านกับเพชร100 gem นะ แล้วก็ Uzui Blade Blade of Sonic นะ แล้วก็หัวขาว แล้วก็ออฟขาวนะ มาอย่างแรก Uzui Blade เลยนะครับ Uzui Blade การหาก็ต้องตีไปเลยนะ โอกาสตก 1% นะ โอเค ออฟโซนะเอ้ยเบสนะ เบสหาได้จากเกาะอีเวนต์เลย นี่นะ เบสหาได้จากเกาะอีเวนต์เลยนะ จากนั้นออฟโซนิก หาได้จากอันนี้นะ เกาะ นี้นะ สลามนะ โอกาส drop 2% โอกาส drop 2% นะครับ โอเค ต่อไปหัวขาว หัวขาวก็อยู่เกาะนี้นะครับ drop ง่ายมากหัวขาว นี่นะครับตีงี้ก็ drop นะ เนี่ย drop หัวขาวแล้วนะครับ ง่ายๆนะ แล้วก็ไป ต่อไปออฟขาวอยู่ที่เกาะนี้นะ นี่ ออฟขาว โอเค ของทุกอย่างมาครบนะครับ ไปเกาะสีม่วง ของทุกอย่างครบแล้วเราก็มาทำกันได้เลยนะครับ เป็นหนึ่งในดาบที่ทำง่ายอยู่นะ โอเค เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะครับ นี่นะครับ นี่ skill Z นะ skill Z 20 ล้านนะครับ รัวใช้แบบไม่มีฮาคิเลยนะ skill X 40 ล้านนะครับ ติดรัวๆเหมือนกัน skill C 59 ล้านโดนรัวๆเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ได้นาน และ skill V นี่ก็มีแต่ skill ที่โดนรัวๆนะ นี่นะ skill V นี่นะครับ Uzui เดี๋ยวเราไป test ในการตีตัว EXP นะครับ มันถือว่าตีได้ไหม ปึ๊บ ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันนะ เลือดหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอเคต่อเลย โอเคนะ Uzui อาจจะ damage ไม่ได้แรงมากนะ แต่สามารถตีตัวทีเดียวตายได้หมดเลยนะ ยกเว้น ตัวบอสก็คือ ตัวนี้นะ ก็คือไอตัว EP กับ บอสตัวข้างล่าง นี่นะครับบอส มากนะ คือตี ซ้ำแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ